เนาะ
เออ
บ่เห็นเลย จะแม่นผู้ใดสิผิดได้บางหันแล่นใส่รถ
เจ้าของแล้วบินแล้วตาหนาเขา
บ่เราบ่ได้แล่นเรายาง
ย่างกันแล้ว สวัสดีครับก็พบกับผมป๋าดาก Official อีกรอบหนึ่งครับ หลังจากที่ไปไหว้ ขอพรขอโชคขอลาภกับ ท้าวเวสสุวรรณโน
เฉียดชิว
นะครับ กลับมา ออกจากวัดมาเราก็มานั่ง
เฉียดชิว
แวะทานข้าวต้มกัน
เออไม่รู้
นะครับทานข้าวต้มกันก่อนเดี๋ยวเราก็
ฟิวมันเสียอยู่ฟิวแบน
ค่อยกลับ
เพิ่งรู้ตัวนั้นน่ะเดี๋ยวเรียกเพิ่งรู้ตัวไม่รู้ใจไปไหน
กรุงเทพกันนะครับ ทานข้าวต้มกันก่อนนะครับ
เย่
ทานข้าวต้มกันก่อนก่อนเดี๋ยวค่อยเดินทางกลับก็แล้วกันนะครับ
เนี่ย เก็บมือนี่เขาบอกว่าล้างถ้วยซอยไปแน่ มันมันมันอุปกตัดมันมันเป็นหนองเออมันเปื่อยมันล้าง
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดแม่กลองนะครับ
ว่าให้ล้างอันหมอล้างหยังให้เขาแน่กินข้าวต้ม
แล้วก็ แวะกินข้าวต้มกันนะครับก็ นะครับ ตลาดต่างจังหวัดนี่ขนาดอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะครับก็ถือว่า โล่งๆสบายๆนะครับ รถไม่ค่อยเยอะนะครับก็พอไปพอมา แต่ว่าที่วัดเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับรถนี่เยอะคนก็พอสมควรนะครับคนก็พอสมควร ครับร้านข้าวต้มปลานะครับข้าวต้มปลามีปลาเก๋าปลากระพงนะครับแล้วก็มี หลากหลายครับอาหารก็มีหลากหลาย กับตามเมนูนี้ ครับ
ไปโฆษณา
ร้านข้าวต้มปลาแม่กลองนะครับก็หลากหลายเมนูนะครับหลากหลายเมนู
นี่ภาษาอีหลี
นะฮะ
รีบลง
ครับก็ ขับไปผ่านมาก็
ผู้ใดนี่ยาย
ตอนเย็นก็แวะทานได้นะครับที่ฝั่ง
ลูกสาว ไปฉีดยา
ก็แวะทานได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ร้าน เป็นร้านหนังนกนะครับนักวัฒนาพาณิชย์นะครับ เป็นร้านหนังนก ทำบอกทำไมบอกว่าจำหน่ายขี้นก ขี้นกก็ขี้นกเขาก็มาขายด้วยใช่ไหม นะครับ เดี๋ยวเรา รีวิว ข้าวต้มปลาด้วยกันนะครับว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรรอสักครู่นะครับ
นี่ก็ในกลุ่มเสียไอ้ในกลุ่มในกลุ่มสุ่มเนี่ย
รอสักครู่หนึ่ง
ลองเบิ่ง ที่ว่ามานี่
รอรีวิว รอรีวิวนะครับ ข้าวต้มปลาว่าจะเป็นอย่างไร เท่าไหร่ขายเท่าไหร่มีราคาบอก
ไม่มี
นั่งไม่แข่งร้อยนึง
ที่ถึงถ้วยละร้อยหรอมั้ง
ใช่หรือ
นี่บอกปลาอะไรนะปลากระพง
ปลากระพงปลาเก๋าฮะ
แปดสิบ นี่ไง ร้อยหรอแปดสิบเออ ประมาณนั้นแหละ
นะครับ
แต่พวกลวกจิ้มน่ะร้อยห้าสิบ
งานพวกลวกจิ้มแป้ง
อยู่ด้วยการบอกนุ่มกันใช่เนี่ยเดี๋ยวไปออกอันนี้อย่าง ว่ายายอย่าไปอย่าไปเสียขนาดอยู่ในวัดยังราคาซ้ำนี่เนี่ยมันลอยกว่าเขาเป็นไปบ่ได้
เออ ยังยัง จะซื้อไหม อืมอยากจะช่วยหรอกแต่บอกกี้ คู่นะครับ คู่หนึ่ง นี่ครับข้าวต้มปลา เดี๋ยวจะกลับ
ก็ต้องปลาเอานี่ปรุงนะจ๊ะ
หน้า หน้ากล้องให้ดูเลยว่าเป็นอย่างไร ข้าวต้มปลา กระพง
มีน้ำเยอะจ้ะ
นะครับข้าวต้มปลากระพง นะครับแม่กรอง ข้าวต้มปลากระพงแม่กรองจะไปชิมดูครับว่ารสชาติเป็นอย่างไร
อร่อย
นะครับ ไม่รู้ไส้เท่าไหร่หรอก
จากแล้ว
ยังไม่ชิมดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวขอ
ปลามันแห้งนะยาย โอเคอยู่ ก็ใส่ขาใส่อย่างไรวะ ไม่เกี่ยว เจ้าก็บ่ใส่น้ำอีก
ข้าวต้มปลาแม่กลองนะครับ
อย่าสิหันดินหลาย
นี่ครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบตรงร้านข้าวต้มปลาแม่กลองเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะครับ
ต้มปลา
นะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามาชมช่องป๋าดาก็
จ้ะใส่คือวะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบคุณครับ